สวัสดีครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ พ่อกับบ่าวพอเพียงนะครับเนาะพามาอยู่กับตลาดนัด บ้านหนองขาม ตำบล หนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับ วันนี้ตรงกับเช้าวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเป็นวันสงกรานต์พี่น้อง นะเพิ่นกับบ่มาหลายหรอกครับก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆ ปูนคันหนึ่งครับ ปูนอีกคันหนึ่ง <laughs> ครับเพิ่นเรียนสงกรานต์กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอีกคันหนึ่งตอนนี้บ่าวเพียงขาพามาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆแหละครับ เนี่ยครับ อันนี้อีกคันหนึ่ง ครับ ครับมาพอคอก งัวของพ่อพงครับพ่อคงกับแม่บนบ้านข่าวพี่น้อง วันนี้เพิ่นเอางัวมาตลาดนัดบ้านหนองขามครับได้แม่สาวมากับอยู่เทิงรถครับเอาเบิ่งข้างล่างก่อน ตัวนี้ ตัวนี้แม่สาวน้อยสีเหลืองๆเนี่ยครับ นอนเกียกขี้ตมอยู่เนี่ย ห้องไว้เก้าพันเด้แม่บน เก้าพันนี่ หัวรุ่นหัวรุ่นธรรมชาติบ่นี่เหรอ รุ่นธรรมชาติโอ้ลมเห็ดอยู่ครับเก้าพันครับสูงประมาณร้อยยี่สิบ กว่าๆ ครับเนี่ยสีเหลืองๆจากน้อยครับ เพศอมครับ พวงหางดีดีได้พี่น้องเนี่ยเบิ้งเนี่ย ตัวนี้เก้าพันครับต่ำหมื่นครับตัวนี้ ยาวดีของเราอยู่ด้วยครับยาวอยู่ ยาวดีอยู่ ตัวนี้ตัวนี้เป็นทางลูกนี่แม่บน แยกลูกห้องไว้มือสามเนาะ อืม ตัวนี้เป็นตัวงอขาวๆครับไม่ห่างลูกลูกแรกบ่เหรอ ลูกแรกกว่าสั้นคุณว่าครับ ทองไว้หมื่นสามพันพี่น้องเนี่ยตัวนี้ เต็มเฟรมเลยสูงเติบอยู่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าได้อยู่นะครับร้อยสี่สิบมีอยู่ หมื่นสามพันเอาเดี๋ยวไปถามเบอร์โทรศัพท์เพิ่นให้ครับ
นั่นพวกอุดรแล้วโทรมาเนี่ยโทรเขาเลย
เด้อ
สามเพิ่นบอกว่าส่งบ่ไป
<laughs>
พอท่านว่าราคา ไปส่งกันดอกก็ว่าไปอยู่ไกลแล้วลูกก็ไปแล้วว่าสนอก ว่ากัน
อืมเอาพ่อพงครับเอาบอกเบอร์นะพ่อพง
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
แปดสองสามหก
แปดสองสามหกพ่อพงแม่บนมาบ้านข่าวครับผมเอาครับขอบคุณครับผม
ขาว
คุณล่ะทั้งคุณอีกคุณล่ะ ครับพ่อบุงพ่อบุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ไปเที่ยวสงกรานต์น้ำเขาเลย
บ่เที่ยวหรอกครับ มันมันหลาแล้ว
มันเบิดมันเบิดไฟแล้วสิ
ไปแล้วไปบ่มีแล้ว
<laughs> ได้แม่สาวแม่ยังแม่ลูกมาติเนี่ย
ครับแม่ลูกครับ
โอ้งามอยู่เด้เนาะเท่าไรเนี่ยห้องเท่าไร
บ้านเดียวสิบเจ็ดแม่นา
ลูกตัวแม่เตี่ย
ลูกกับแม่ครับ
อืมเป็นลูกแรกลูกเท่าไร
ลูกสามนี่แหละครับ
ลูกสามเนาะเอาบอกเบอร์ดู
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์พ่อบุงเนาะ
ครับ
เอาเบิ้งเอาพ่อบุงสวัสดีปีใหม่ครับพ่อบุงครับขอให้ร่างกายแข็งแรงพ่อบุงเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับ
เราว่าเราเบิดไฟแล้วท่าน <laughs>
ซื้อกันตึงไว้จอยแต่ว่าน่ะ
เอ อเอาเนี่ยโอ้งามของเราเยอะเนาะหมื่นเจ็ดพันตัวแม่
ครับครับ ครับ
ลูกตัวแม่ ลูกเราเป็นยังไงน่ะ
ไฟใหม่จะน้อยกว่ามันอ่ะ
ห่วย เออ ลูกก็โก้อยู่เด้เนาะกำลังจะหายเนาะ อืม
ไปรีบถึงพัน
กำลังจะขายแล้ว นี่
ที่ไหนกำไร ตัวตัวก็เนี่ย
นี่ครับตัวนึงไง เป็นห้องไว้หมื่นเจ็ดครับสองตัว ลูกสามสันพันวา ของผมครับมาโทรหาเรานะครับเด้ออยากได้ครับผม ได้ขายแล้วตัวน่ะ เอาเดี๋ยวเราได้ขายแล้วเราจุ่มส่งผลงามด้วยนะ ครับเนี่ยเมื่อกี้นี่แหละครับของพ่อแหล่เราขายเราขายหมื่นเอ็ดท่านโอ้งามด้วยเนาะพ่อแหล่เนาะดูใกล้ๆนี่ไหม โอ้เมื่อกี้นับเบิ้งว่าท่าน
หัวไปตั้ง
ผู้น้อยเก้าสิบห้าได้บอกว่า สำหรับเจ้าด้วยเนี่ยคนอื่นต่างก็ว่าหมื่นพุ่นละ
อืมเอากำลังต่อกันอยู่ครับ
เองเจ้า
เอาสวัสดีครับแม่ห้อย
จ้าสวัสดีจ้า
มาจากตัวมือเนี่ย
เอามาสี่ห้าตัวจ้าขายไปแล้วขายไปแล้ว
ได้ขายบ่ อืม
เนาะแน่
อันอันตะพู นี่อันนี้ตะพูตัวนี้เนาะ
จ้าตัวผู้จ้า
ตัวแม่นี่เด้แม่เห็นตะทายอยู่นี่เด้
แม่เห็นตาไทยอยู่นี่อัน
อืม
แต่ตัวมันตัวเดียวแปดพันห้าจ้ะ
อืมตัวนี้เด้
ตัวนี้หมื่นสี่ห้าร้อยค่ะ
อืมหมื่นสี่พันห้าร้อยตัวนี้เด้ตัวผู้นี่เด้
จ้า ตัวผู้นี่ว่าอยากได้หมื่น จะบิกจากห้าร้อยจังสินะ
หมื่นก็จากห้าร้อยตัวท้ายนี่เด้
ตัวท้ายแอนเก้าพันห้าจ้ะ
ตัวท้ายนี่ครับหายไปตัวแม่เด้
ตัวแม่จ้ะ
อืมอืม มีตัวผู้ตัวเดียวเอาบอกเพื่อนนะครับเอา
ตัวผู้ตัวเดียว รูปรอศูนย์เก้าหกค่ะ
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
สามสี่สามห้า
สามสี่สามห้าเนาะครับเป็นลูกสาวของพ่อหมานเนาะ
คุยกันได้ จ้ะ
ครับผมเอาเนี่ย
กันได้
นี่ผู้นี่หมื่นกับห้าร้อยตัวกลางตัวกลางนั่น ตัวกลางไส้เมานั่นหมื่นสี่พัน ตัวนี้แปดพันครับตัวไส้เมาแดงเนี่ย ครับเอาตัวหาเราครับ ควายตัวนึงครับเป็นสายมันเขาว่าครับ สายมัน อ้วนดี เพิ่นขายกันแล้วครับพี่น้อง ไม่ถามราคาเพิ่นให้เบิ้งซื้อเป็นลักษณะงัวมันไอ้ควายมัน ครับ ตลาดนัด โคกระบือบ้านหนองขาม ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับตลาดเก่าครับเปิดทุกวันทุกวันจันทร์นะครับพี่น้องจังเนี่ย ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปตลาดนัดบ้าน หนองขามคอนสวรรค์ไว้ซ้ำนี้ ในช่วงเทศกาลครับน้าห้อยเพิ่งกระเด็นน้ำอยู่พี่น้องว่าบ่หลายบันได ครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวไรน้ำครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม